วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ลิงกับแว่นตา ลิงตัวหนึ่งเมื่ออายุมากขึ้น สายตาของมันก็เริ่มฝ้าฟางลงทุกวัน วันหนึ่ง มันได้ยินคนคุยกันว่า วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือ การสวมใส่แว่นตา วันต่อมา มันจึงไปยังหมู่บ้านและขโมยแว่นตามาหลายอัน เมื่อเจ้าลิงกลับไปยังบ้านของมัน มันก็ได้สวมแว่นตาทั้งหมดไว้ตามร่างกาย ทั้งสวมหัว ผูกกับหาง และเอามาคล้องคอ แต่ก็ไม่มีแว่นอันไหนที่ทำให้มันมองเห็นชัดขึ้น มันจึงโมโหและพูดขึ้นว่า ข้านี่โง่จริงๆ ที่เชื่อคำพูดเหลวไหลของพวกมนุษย์ แล้วมันก็ทำลายแว่นตาทั้งหมดทิ้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของจะมีค่า ก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่รู้คุณประโยชน์ของมัน